ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคะคลิปการสอนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการส่ง E-mail ถึงคุณครูนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนไปที่ Google เลยนะคะ แล้วก็ทำตามคุณครูเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม นะคะ l อ่าเดี๋ยวนะคะ com อ่าอันนี้นะคะเราจะใช้บัญชี Gmail ในการส่งจดหมายถึงคุณครูนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็กด Enter นะคะอ่ากด Enter นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะไปปรากฏหน้าจดหมายของเรา วิธีการที่เราจะเขียนจดหมายนั้นเมื่อเจอหน้าตรงนี้นะคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่ามุมบนซ้ายมือจะมีคำว่าเขียนค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเขียนนะคะ เป็นเมนูที่ใช้เลือก หลังจากนั้น นักเรียนก็เลือกคลิกเขียนค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ใช้ในการเขียนจดหมายนะคะ เขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ถึงคุณครูนะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ก็คือชื่อผู้รับนะคะ นักเรียนก็จะต้องพิมพ์ถึงคุณครูดากานดานะคะ ก็คือดา k a n d a i n t at gmail dot com ค่ะ อันนี้หมายถึงว่าเป็นชื่อบัญชีผู้รับก็คือคนที่เราจะส่งถึงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่อง เรื่องตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เป็นเรื่องคุณครูก็จะเป็นเรื่องอ่ะแนะนำตนเองนะคะ แนะนำตนเอง ก็คือเมนหลักอะค่ะ เรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารให้กับผู้รับทราบนะคะ ตรงนี้นักเรียนก็จะพิมพ์คำว่า ผมชื่ออ่ะชื่อเด็กหญิงเด็กชายนะคะ ชั้นอ่าเลขที่อ่าหลังจากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนเล่าช่วงเวลาที่หยุดปิดโควิดอยู่บ้านนักเรียนมีประสบการณ์อะไรที่จะเล่าสู่ให้คุณครูฟังบ้าง นักเรียนก็เล่ามานะคะ ผมมีก็พิมพ์มานะคะ เรื่องที่จะเล่าให้ครูฟัง ช่วงปิดเรียน ในสถานการณ์โควิด นักเรียนก็พิมพ์ไล่มาเรื่อยๆนะคะ คุณครูไม่ได้จำกัดหน้า ก็แล้วแต่นักเรียนอยากจะบอกอะไรคุณครูดาด้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตรงนี้นะคะ เอ่อ เป็นถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมส่ง เราก็จะต้องมาคลิกตรงนี้ แต่ถ้าเรานักเรียนอยากแนบรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ นักเรียนก็จะเลือกเมนูนี้นะคะ คลิกตรงนี้นะคะ การเลือกเมนูตรงนี้นะคะ ก็จะคลิกหนึ่งครั้งเป็นแนบไฟล์ แล้วก็ไปเอารูปที่อยู่ในโทรศัพท์ หรือเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตรงไหนในได้ไหนเอามา หลังจากนั้นนักเรียนก็เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า ชื่อผู้รับถูกไหม ชื่อเรื่องถูกไหม อ่า เนื้อหาในจดหมายถูกหรือไม่ หลังจากนั้นนักเรียนก็คลิกส่งได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปการสอนแนะนำการส่ง E-mail มาหาคุณครูนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ